Hello student, welcome to English class with Teacher M. สวัสดีนักเรียนป .ห้า ทุกคนค่ะ กลับมาพบกับ Kru M นะคะ ครูอรเพ็ญแพทย์รัตน์นะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ ตอนนี้เราเข้าสู่ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มกันใน Unit ห้า How healthy are you นะคะ How healthy are you นะคะ ในบทเรียนนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ร่างกายนะคะ อาการเจ็บไข้ได้ป่วย และการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ ฉะนั้นเนี่ยเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ มาดูว่าในบทเรียนนี้จะมีคำศัพท์อะไรบ้างค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะ ในหน้า เก้าสิบเก้า นะคะ ในหน้า เก้าสิบเก้า เนี่ยจะมี Word Bank นะคะ ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนจะเรียนรู้ในยูนิตที่ ห้า นะคะ โดยนักเรียนสามารถค้นหาความหมายจากภาคผนวกนะคะ ด้านหลังหนังสือเรียนของนักเรียนในหน้า สิบสาม สิบสี่ นะคะ ด้านหลังหนังสือเรียนได้เลยนะคะ มาฝึกออกเสียงคำศัพท์และหาความหมายกันค่ะ นักเรียนออกเสียงคำศัพท์ตามคุณครูนะคะ Menu menu roast beef roast beef corn soup corn soup French fry French fries นะคะ มาดูภาพแรกค่ะ เมนูก็คือรายการอาหารค่ะ เมนูก็คือรายการอาหารต่างๆ ให้เราเลือกว่าเราจะรับประทานอาหารอะไรนะคะ Roast beef นะคะ roast beef ก็คือเนื้อย่างนะคะ roast beef ก็คือเนื้อย่าง corn soup นะคะ corn soup ก็คือซุปข้าวโพดค่ะ French fries นะคะ French fries น่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ French fries ก็คือมันฝรั่งทอดนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ออกเสียงตาม Kru M นะคะ Seafood salad Seafood salad Soft shell crab Soft shell crab Steak Steak Letter Letter มาดูคำศัพท์ค่ะ Seafood salad นะคะ ก็คือสลัดอาหารทะเลนะคะ สลัดอาหารทะเล Soft shell crab ก็คือปูนิ่มนะคะ ปูนิ่มนะคะ ทานได้ทั้งตัวเลยนะคะ คือ soft shell crab นะคะ ปูนิ่ม Steak นะคะ Steak ก็คือเนื้อย่างนะคะ เนื้อย่าง Letter Letter ก็คือจดหมายนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ Stomach ache, stomach ache, toothache, toothache, headache, headache, earache, earache มาดูอาการเจ็บป่วยกันนะคะ stomach ache ก็คืออาการปวดท้องนะคะ stomach ache ก็คือปวดท้อง stomach แปลว่าท้อง ache คืออาการเจ็บป่วย ฉะนั้น stomach ache ก็คืออาการปวดท้องนั่นเองค่ะ toothache toothache นะคะ ปวดตรงนี้ก็คืออาการปวดฟันนะคะ toothache ปวดฟัน headache headache ก็คืออาการปวดหัวปวดศีรษะ earache earache ปวดหูนั่นเองนะคะ earache ก็คืออาการปวดหู ต่อมาค่ะ fever fever cough cough sore throat sore throat cold cold fever นะคะ fever ก็คือเป็นไข้นะคะ เป็นไข้ cough cough ก็คือไอนะคะ ไอ sore throat sore throat คืออาการเจ็บคอนั่นเองค่ะ cold cold ก็คืออาการเป็นหวัดนะคะ cold คือเป็นหวัด ต่อมาค่ะ backache backache clinic clinic medicine medicine มาดู backache backache คืออาการปวดหลังนะคะ back หลัง ache คืออาการเจ็บป่วย backache คืออาการปวดหลัง clinic clinic ก็คือสถานพยาบาลเอกชนนะคะ medicine medicine ก็คือยาต่างๆนั่นเองค่ะ ใน unit ที่ ห้า นะคะ How healthy are you นะคะ กิจกรรมที่จะให้นักเรียนนะคะทำก็คือให้นักเรียนเขียนความหมายของคำศัพท์ และฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ โดยนักเรียนสามารถสืบค้นได้จากหน้า สิบสาม และหน้า สิบสี่ ซึ่งเป็นภาคผนวกที่อยู่ด้านหลังหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนหาความหมายของคำศัพท์นะคะ มาเขียนลงในหนังสือเรียนนะคะ ในหน้า เก้าสิบเก้า ได้เลยนะคะ เช่นคำว่าเมนูนะคะ แปลว่ารายการอาหาร หนูก็เขียนด้วยปากกานะคะ ว่ารายการอาหารได้เลย เมื่อหาคำศัพท์ หาความหมายของคำศัพท์ได้ครบทุกคำแล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องฝึกก็คือให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ ในกรอบนี้นั่นเองนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์และความหมายให้คล่องเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมในวันนี้ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ เพราะว่าการที่เราเรียนรู้คำศัพท์ฝึกอ่านออกเสียงและแปลความหมายของคำศัพท์ก่อนเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยเรียนประโยคเนื้อเรื่องใน unit ที่ ห้า นะคะ How healthy are you ได้อย่าง เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ฉะนั้นสำหรับวันนี้ goodbye see you again next time goodbye.